เอาสวัสดีครับวันนี้เขาจะมาวิธีแก้ปัญหา Kapwing Error นะครับไม่สามารถ อันนี้นะมันจะมีปัญหาแล้วก็เออคือท่านผู้ชมครับถ้าคนไทยเนี่ย คือมันมีปัญหาเนาะก็คือหากว่า Google เนี่ย คือเรากดเข้าว่าการตั้งค่าแล้วก็คือเว็บไซต์เออส่วนตอนนี้เนี่ยก็คือให้เรากด เราให้เรากด เพราะว่า ตั้งค่าเว็บไซต์ก็คือว่า ตัวนี้ก็ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกดตัวนี้เยอะเออก็คือ ล้างเออเออก็คือตัวนี้จะจะอันนั้นเลย เออก็คือ ก็คือเขาแค่วินจะอันนั้นท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กดคือว่าเค เคปินเออ นี่นี่ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะมันจะอันนั้นเดียวท่านผู้ชมครับ สามารถแก้ได้มันสามารถแก้ได้ โปรเจกต์ของเราเนี่ย เอาได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมครับ
ไอที่สี่มั้งมามา มามา
หรือเราจะลบทุกอย่างออกก็คือว่า เครื่องของคุณนั้น
มามา
เราจะล้างข้อมูลตัวใน Kapwing นะคะก็คือ ทุกอย่าง คือเราเนี่ย ก็คือ กดที่ขวาเนี่ย ก็คือเราจะล้างข้อมูลทิ้งก็ว่าเออก็คือ จะไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมครับก็คือ ก็สามารถจบไปกันที่เท่านี้แหละ